คุณผู้ชมครับปปช.ได้มีการชี้มูลความผิดอดีตผู้บริหารท้องถิ่น ก็คืออดีตนายกเทศมนตรีตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลากรณีเจตนาปล่อยให้เอกชนเข้าไปก่อสร้างอาคารร้านอาหารและสิ่งปลูกสร้างบุกรุกที่ดินของรัฐ ไปติดตามกับคดีเด่นปปช.ครับ สำนักงานปปช.ภาค เก้า แถลงผลการดำเนินงานในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาระสำคัญแบ่งเป็นผลงานด้านการปราบปรามการทุจริต เรื่องที่คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลผู้ถูกกล่าวหารวม สิบสอง เรื่อง และเรื่องที่ศาลมีคำพิพากษาในกรณีทุจริตประพฤติมิชอบ หนึ่ง เรื่อง นอกจากนั้นเป็นผลงานด้านการป้องกันการทุจริต กรณีตรวจสอบถนนสายทางเลี่ยงเมืองแว้งบางขุดหมู่หนึ่งบ้านบางขุดตำบลคอเลาะอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส ผลการดำเนินงานของปปช.ภาค เก้า ที่เป็นคดีเด่นปปช.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือกรณีสอบสวนผู้บริหารเทศบาลตำบลสำนักขาม ปล่อยให้เอกชนสร้างอาคารบุกรุกที่ดินของรัฐ กรณีนี้เรื่องอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสงขลา ผู้ถูกกล่าวหาคือเกชาเบญจคาร เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลสำนักขามกับพวก ได้ร่วมกันกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ กรณีเจตนาปล่อยให้เอกชนก่อสร้างอาคารร้านขายอาหารและสิ่งปลูกสร้างบุกรุกที่ดินของรัฐ บริเวณพื้นที่อ่างเก็บน้ำกงสีขาวหมู่เจ็ดตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาโดยมิชอบ
เรื่องนี้เป็นกรณีที่กล่าวหานายเกชา เบญจคลานนะครับ เมื่อตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับว่ามีเจตนาปล่อยให้ทางเอกชนเนี่ยไปก่อสร้างอาคารร้านขายของร้านขายอาหารเนี่ยนะครับรวมทั้งดำเนินการก่อสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยบุกรุกที่ดินของรัฐที่อยู่ในความครอบครองของทางเทศบาลตำบลสำนักขามนะครับก็ปรากฏว่าตนเองนะครับมีหน้าที่ในการดูแลรักษาดังกล่าวนะครับแต่ไปเอื้อผลประโยชน์ให้แก่บริษัทเอกชนหรือพวกเอกชนเนี่ยไปก่อสร้างอาคารแล้วก็ไปเรียกเก็บผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
คณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดทางอาญาว่า เกชามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง และมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด และได้ส่งสำนวนไปยังอัยการสูงสุด ปัจจุบันอัยการสูงสุดได้ยื่นฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค เก้า ซึ่งศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้องแล้ว กรณีชี้มูลความผิดทางอาญาของปปช.ยังไม่ถึงที่สุด จนกว่าศาลจะมีคำตัดสิน
เรื่องนี้ก็ปรากฏว่าคือตามกฎหมายมาตราหนึ่งห้าหนึ่ง เจ้าหน้าที่ของรัฐนางนายกเนี่ยมีหน้าที่ดูแลรักษาสิ่งสาธารณะที่อยู่ภายใต้เขตขององค์การบริหารหรือในพื้นที่ตนเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นการซื้ออนุมัติให้มีการซื้อจัดจึงจัดจ้างอนุมัติให้มีการทำในเรื่องต่างๆนะครับรวมทั้งการดูแลรักษา แต่มีการปล่อยปล่อยเนี่ยโดยมีเจตนาที่จะไปเอื้อนะครับแก่บุคคลรายใดรายหนึ่งขึ้นมานะครับก็มีลักษณะที่ว่าเป็นการแสวงหาโอกาสโดยอาศัยตำแหน่งหน้าที่ที่เป็นผู้บริหาร
ในทางปกครองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเจษฎาจิตรัตน์ ออกคำสั่งที่ หนึ่งหกศูนย์เจ็ดทับสองห้าหกห้า ลงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เกชาเบญจครานพ้นจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสำนักขาม เนื่องจากปปช.ชี้มูลความผิดทางอาญาฐานทุจริตต่อหน้าที่
คณะกรรมการเห็นว่าการกระทำมันมีมูลความผิดนะครับตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งและมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับแล้วก็ส่งสำนวนไปทางอัยการสูงสุดแล้วปัจจุบันอัยการสูงสุดนะครับเห็นว่ามีมูลความผิดจริงตามที่ปปช.ชี้ไปก็ได้มีการยื่นฟ้องและปัจจุบันศาลได้มีการรับฟ้องประทับรับฟ้องแล้วครับ
สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกชาเบญจครานยื่นฟ้องผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาต่อศาลปกครองจังหวัดสงขลา ขอให้มีคำสั่งเพิกถอนหรือยกเลิกคำสั่งผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา หรือมีคำสั่งทุเลาการบังคับคำสั่งดังกล่าว จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด และห้ามเทศบาลตำบลสำนักขาม หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดสงขลา จัดให้มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสำนักขาม จนกว่าศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเก้าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด